แซ่บ
อืม
อืม
มันฟินไหม <laughs> ก็ยังกินหมูกรอบเนี่ยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ
อืม
อืม อืม อืม
จบแซ่บครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะก็ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์จ้าพี่น้องจ้ามือนี่ก็พาพี่น้องมาแซ่บๆค่ะ กับตำซั่วขนมจีนแคบหมูค่ะทุกคนค่ะ
ครับผม
ก่อนอื่นไปกสิมาตอบอ่าก่อนไปกินกันเนาะป๊าป๊าเนาะกสิมาตอบคำถามนะคะ ที่อ่ามีพ่อแม่พี่น้องถามมาละหลายหลายจ้ะถามว่าพี่เบียร์ใช้ครีมอะไร พี่เบียร์อ่าดูแลตัวเองยังไงอ่าใส่อิหยังแน่จังซี่ค่ะ เบียร์กสิมาตอบในคลิปนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
ก็สิกินไปคุยไปเนาะตอบไปนำสิเนาะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มนะคะที่เบียร์ใช้นะคะทุกคน เป็นขวดแบบนี้เลย ตัวครีมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นน้ำใสๆแบบนี้เลย แล้วเราก็ใช้เกลี่ยนะคะ มันจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะ เป็น booster ผิวนะคะทุกคนค่ะ ใช้ทาผิวหน้านะคะ ใช้ทาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก่อนนอน ของเขาก็จะเป็นจะเป็นเซรั่มนะคะ ใสๆแบบนี้เลยจ้า ส่วนตัวนี้จะเป็นครีมนะคะ เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะทุกคน ใช้ทาเช้าเย็นเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ ใช้ทาใบหน้าและลำคอ มีสารสกัดจากสาหร่ายแดงนะคะ นี่ ช่วยช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทุกคน จะเป็นตัวนี้นะคะ Brightening Repair Cream นะคะทุกคน ใช้เช้าเย็นนะคะ จะเป็นเนื้อครีมค่ะของ Jasmine Snow จ้า นี่ ค่ะพี่น้องคะบาที่มาแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะ เอาความสวยความงามมาฝากพี่ฝากน้องเลยเด้อค่ะ พี่น้องคะมาบาบาจัดเลย
ไป
<laughs> หิวแล้วจ้าอุ้ย
แซ่บๆนำกันครับ อืม
มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เส้นโอ้เหลือสวยอยู่พี่น้องคุณน่ะ
อุ้ยติดตากันซะเนาะ
โอ้โหหมูกรอบจัดเลยพี่น้องแซ่บกันนะครับอือหือ
อืมมาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า
แซ่บ
อืม
อืมแซ่บบ่
อืม
ที่เด็ดเนาะ
แซ่บแห้ง ตำข้าวปุ้นแซ่บแคบหมูนี่ มันเป็นหยังที่เข้ากันแห้งเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
เข้ากันเลยครับ
แบบมันฟินไหม <laughs> ก็ยังกินหมูกรอบนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าหมูกรอบเลยมันก็จะมีเนื้อเนาะ เอามีมัน แต่อันนี้มันก็จะออกประมาณแบบว่ามันแบบมันไม่เยอะอะนะ เพราะอันนี้จะเป็นแคบหมูติดมันเนาะ
อืม
อืม อืม
อย่าหิวเด้อครับเด้อบ่ได้หิวเด้อ
อืม
<laughs> บ่ได้หิวตัวใส่บาบๆ
อืม
จบแซ่บครับพี่น้อง
ฟินแห้งกับพี่น้องจ๋าเนี่ยอืม คนก็ถามมาเยอะเนาะ พี่เบียร์ใช้อะไร พี่เบียร์ใช้อะไร บางทีเบียร์ก็ตอบไม่หมดนะคะ บางทีเบียร์ก็ให้แอดมินตอบในคอมเมนต์เนาะ แต่ว่าบางทีแอดมินเขาก็ไม่รู้ไงว่าเราใช้อะไรบ้างอะนะ อืม แบบห้า
อืม
อย่างลิปสติกเนาะ ก็มีทั้งแบบลิปมัน ลิปปาล์ม ลิปบำรุงฝีปาก ลิปแก้ปากคล้ำ โอ้ผู้หญิงนะ ทุกคนจริงๆมันเยอะจริงๆ
เชื่ออยู่ด้วยครับกำลังเสียบ
ความสวย ความสวยความงาม อีหลีเด้จะหน่อยว่า โอ้ย ผู้ชายเนาะ เขาจะแบบ จักแม่นเจ้าสั่งอิหยังมาแหน่วะ
อีหลีเด้อพี่น้องตามประสบการณ์จริง ไปย่างหม่องใดนี่เอาละคว้าปั๊บสวยแท้นอคว้าปั๊บก็ดีแท้นอที่แท้มันอยากซื้อ อืม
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 เผ็ดๆสวงๆเลยเนาะอ้วนเนาะ
<laughs>
พี่น้องจ๋าอืมอืม อืม
แซ่บ ยังจะแซ่บแห้ง
อืม
นะเฮ้ย ของมักเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กินบ่เบื่อ อืม
แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ขอบคุณ เมนูเขาบอกว่าเมนูประจำช่องนะคะ
ฮะ <laughs>
เอฟ ซี วะกินคู่มืออยู่วะฮะ
บ่
อืม บีบบอกให้นะ
ประจำช่องประจำบ้านพี่น้อง
อืม
ไม่กินได้ตำบักหุ่งจะได้ลวกเส้นใส่
เบียร์จะบอกว่า แต่ก่อนนะเบียร์แทบไม่ค่อยดูแลตัวเอง
เป็นคนขี้คร้าน เบิ่งเจ้าของ
เออ เบียร์เป็นคนขี้เกียจมากทุกคน แบบว่า
ขี้คร้านทาครีม
บ่ทาครีม เออ ใช่ แล้วก็ไม่อยากแต่งหน้า ไม่ชอบแต่งหน้าเลย
เป็นผมทาแทน
แต่ว่าหนุ่ยนะ แต่หนุ่ยก็ไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้านะ
อืมอีหลีล่ะ
หนุ่ยไม่ชอบเลยผู้หญิงแต่งหน้า แต่ทีนี้นะ
ย่ามหอม
อืม มัน
มันเข้าจมูก
หนุ่ยว่ามันเหม็นแป้งไม่ชอบ แต่ทีนี้นะคือ แต่ก่อนมันก็ใช่อยู่แล้วไม่แต่งหน้า มันมันวัยรุ่นเนาะทุกคน คือหน้ามันก็ใสอะนะ สดใสถึงไม่ทาครีมอะไรเงี้ย ก็คือมันก็แบบหน้าเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะ มันก็แบบหน้าดีอะ พอเถามาตี้พี่น้อง มันบ่ได้เด้ค่ะ
ประมาณหน้าเหี่ยวบ่
มันหน้ามันเป็นกระเป็นอะไรอย่างงี้นะป๊าป๊าอืม
มันต้องรักษาเนาะ
เบียร์น่ะเป็นกระเพราะว่าตั้งแต่มาขายของ เอาพูดตรงๆเลยมาขายอาหารตามสั่งเนาะ มาอยู่หน้าเตาอ่ะ
หน้าพัง
จากหน้าไม่เคยหน้าพังเลย คือหน้าเป็นกระเป็นอะไรหมดเลยขึ้น
ได้เงินแต่หน้าพัง
อืม แล้วอย่าง เขาว่าเดี๋ยวยังเสียยัง
อืม
มีเงินแต่ว่า หน้าแบบหน้าพัง
แทบแทบจะถือว่ามีเวลา ไปเฮ็ด
แล้วก็เป็นคนเสียดายเงิน <laughs> เป็นคน
ความเสียมาได้บ่
ไม่เคยเข้าคลินิก เออ ไม่เคย ไม่เคยเข้าคลินิกนะคะทุกคน ใช้ครีมเอา แล้วก็เพิ่งมาจะเพิ่งมาดูแลตัวเองนี่ก็คือแบบปีนี้แหละ ที่แบบใช้ครีมใช้อะไรเนาะอ้วนเนาะ ประมาณสองปี อืม ประมาณสองปี อืม
แซ่บ อืม
สองปีจ้ะ ที่ดูแลเจ้าของ แต่ก่อนไม่เลย ไม่ดูแลตัวเองเลย จนบิ๊กบอกว่า อู้เบียร์น่ะทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย เพราะแต่ก่อนอะเบียร์หน้าใสมาก
อืม อืมครับ
เป็นช่างเสริมสวย อยู่แต่กับ อยู่แต่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย หน้าก็ไม่ได้โดนแดดโดนอะไรอย่างงี้เนาะฟ้าเนาะ หน้าเบียร์อะ เบียร์ไม่ไม่ทาครีมไม่อะไรเลย บ่เคยเห็นหยังเลย แต่ก็พูดถึงมันก็ไม่ดีนะ
ต้องดูแลบ้าง
อืม ต้องดูแลบ้าง
ไก่งามเพราะขนขนงามเพราะแต่งเนาะ
ใช่ ขอ
เอาเนาะ
ไม่เป็นไรมันก็ ไก่งามเพ่อขน คนงามเพ่อแต่ง ครีมเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบ
อืม
อันนี้นะทุกคน เราก็เลือกใช้ตามสภาพผิวนะคะ ส่วนอ่าตัวครีมที่เบียร์ใช้เนี่ย เซรั่มกับครีมเนี่ยก็คือ เขาจะช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทุกคน สำหรับคนที่แบบว่าเป็นฝ้าเป็นกระอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบฟ้าเนาะ แล้วก็มันจะมีส่วนผสมของสาหร่ายแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยแบบเรื่องริ้วรอย ไม่ให้แบบบ่ให้เฮามีริ้วรอยก่อนวัยจั่งซี้ค่ะ แบบเฮาเฒ่าแล้วเนาะ มันก็สิมีริ้วรอยน่ะพี่น้องจ๋า ตีนกอกตีนกาหรือว่าแบบร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะช่วยแบบชะลออะไรอย่างงี้ค่ะทุกคนค่ะ ผู้ใดสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเบลจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ แล้วก็ทุกคนก็ไปสอบถามดู ถ้าเกิดอยากใช้หรืออะไรยังไงเนาะคุณ
ทุกอย่าง
อ่ะ อืม
คนเรามันต้องลอง ทุกอย่างเลย
ใช่ ก็คือต้องลองอ่ะทุกคน
ของแพงแต่บ่ถือกับหน้าก็คือเก่า
และช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะคะ ซื้อแพ็คคู่นะคะ เซรั่มกับครีมนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ไปตำกันเด้อทุกคนเด้อ แล้วที่สำคัญที่เบียร์ชอบที่สุดเลยก็คือลิปนะคะ <laughs> ลิปสายมูอ่ะนี่เสียพี่น้องเบิงนี่ นี่ตัวนี้นี่เบียร์มาตัวนี้พี่น้อง อันนี้นี่ ลิปสายมูตัวนี้นี่
คือเกเนี่ย
มันจะเป็นลิปปาล์ม <laughs> ลิปลิปมันนะนะ แบบว่าแล้วก็จะมีคาถาด้วยนะ ทุกคนอย่าว่า อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เด้อทำงานอย่างนี้ก็ต้องมีบ้างนะคะ
อ้าว
ทุกคนนี
สายมูต้องเข้าบาดนี้
่ ก็จะมีแบบคาถามาให้เราเวลาเราทาอะไรเงี้ย เกี่ยวกับแบบการเจรจาการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน ก็ต้องมีบ้างเนาะ
สายมูต้องเข้าแล้วบัด
<laughs> ผู้ใดมักหมู่ผู้ใดมักหมู่ก็นำเบียร์ไปเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ค่ะ
เอาเพื่อหัวบ่เพื่อมันปังๆมากเฮ็ดจั่งใดอืม
<laughs> ใครอยากปัง
เฮ็ดหยังเพื่อเฮงๆปังๆเนาะ
อืม อ่ะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเคล็ดลับความงามเด้อค่ะ มาฝากพี่ฝากน้องค่ะ อ่า ใครสนใจครีมเซรั่มนะคะ ของ Jasmine Snow นะคะ ก็เข้าไป อ่า สอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ อ่า เบียร์จะส่ง เบียร์จะ เบียร์จะแปะลิงก์ด้านล่างใต้คลิปให้นะคะ ทุกคนค่ะ กดเข้าไปในเพจเขาได้เลยนะคะ สอบถาม อ่า เขาก็จะมีแอดมินตอบนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ลิป ลิปสติกสายมูอย่างนี้ก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากได้ก็
สอบถามเข้าไปเลยเนาะ
เข้าไปอ่า เข้าไปสอบถามเขาได้นะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้เบียร์ก็เอาความแซ่บความสวยความงามมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ อ่า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ